กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ₺เพลิน Official ครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศครับ นี่ครับที่วัดบางกูครับ นี่เป็น โรงเรียนบ้านกูนะครับนี่ครับพาชมบรรยากาศครับ สวยงามครับ ที่ถ่ายรูปครับ ทุ่งดอกไม้ สวนดอกไม้ครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศนี่ อีหยังนี่ เตาะแล้วติ เตาะแล้ว บวนแหน่เซาะโก โรงเรียนบ้านกูบอลอ่านบ่ถือครับ โอ้ยสวยงามครับนี่ สถานที่ถ่ายรูป ถ่ายวิวทิวทัศน์ครับ สวยงามเลยครับ ด้านพุ่นก็จะเป็น ดอกไม้ดอกหยังครับ เอาไว้ให้ถ่าย วิวทิวทัศน์สวยๆงามๆ อย่างมาอีกด้านหนึ่งครับ เป็นหนองน้ำสระน้ำนะครับ สะพาน เดี๋ยวพายางชมครับ เชิญทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ด้านบน เป็นวิวถ่ายรูป กาแฟสด บรรยากาศดีครับ สวยงามมาก ร้านสวัสดิการวัดปางกูนะครับ นี่ก็จะเป็นสวนหันษาสุขใจนี่ บรรยากาศดีครับ สวยงามปลาหลายครับให้อาหาร โอ้สวยงามดีครับ ตกแต่งดีเลย ตกแต่งดีสวยงามมากครับคุณถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่ เหมาะมากครับ สวยงาม นี่ครับจุดบริการอาหารนี่ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามเขาวัดนะครับ เขตอภัยทานปางกูสวยงามเลย บรรยากาศดีครับ อย่างนี้สะพานบุญปันสุขบ่ แม่นครับ
เจริญพรต้อนรับโยมทุกคนทุกท่าน
สะพานบุญปันสุข
ที่ตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมา
ตรงนี้ก็เข้ามาบริเวณวัดครับ
ที่ได้ร่วมในการมาระลึกนึกถึง ในการประกอบบุญกุศลทาน
เข้ามาศาลาครับรวมทำบุญกับทางวัดเยอะแยะมากมายครับ
บูชาพระไตร อุทิศแด่หลวงพ่อท่าน ซึ่งทราบว่าโยมเจ้าภาพสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะได้ที่ท่านเดินทางมาถึง
วัด ก็เข้าเหล้าไม่กิน
จะได้มากราบจะได้
เช็คอินแต่ในวัด
พ่อท่าน
วัดปางกูนะครับ
ก็โยมเป็นผู้มีในเรียกว่ามาลำบาก
สุดยอดครับสวยงามครับอุโบสถ
ใจและลึกถึงหลวงพ่อท่าน
ลบทางนี้จักหน่อยเพราะเสียงเพลงค่อนข้างจะดังครับ
มรสพของคืนวันที่ 13 อันนี้ต้อง ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่าน
ครับพื้นที่สถานที่ สวยงามเลยครับ ดีมาก
ปัจจัยก็ไม่น้อยเลยแต่โยมมี
ทำบุญ สถานที่
แรงศรัทธา
ร่มเย็นครับ
ขอให้การงานการค้าการขาย
เทศบุญทำบุญ กับทางวัด
กิจการงานใดของโยมเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป เดินทางไปแห่งหนตำบลใดให้แคล้วคลาดปลอดภัยในทุกเส้นทาง ให้เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครหากแม้นว่าร่ำรวยแล้วกิจการ ก็ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโอกาสนี้ ญาติโยมที่ได้ยินเสียงนี้เนาะโยมท่านใดที่
ตอนนี้จะเป็นทำบุญพระธาตุกับอุโบสถ
เดินทางมายังสถานที่
อุโมงค์ดอกไม้
ลานบุญลานพิธีงานพระราชทานเพลิงศพใน โอกาสนี้และโยมเจริญพรได้มาบูชาพระไตรก่อนเด้อโยม
สวยงามมากครับสวยงาม
บางท่านตั้งใจจะมาถ่ายกับสวนดอกไม้ แวะมาทางนี้ก่อนโยมมา ไหว้ สักการะขอพรสรีระสังขารหลวงพ่อก่อน ได้มาบูชาพระไตรเพื่อที่ได้ก็ถวายหลวงพ่อท่านก่อน
อ๋อจุดนี้เป็น
ก่อนที่จะไปชมสถานที่ต่างๆวัดที่ท่านสร้างขึ้นมาเรามาระลึกนึกถึงท่านก่อน
อาจริยานุสรณ์นะครับ อา
ใน
จริยานุสรณ์ของพระครู
วันที่ท่านสร้างวันนี้ท่าน
พิพิธสังฆการครับ
ไม่อยู่ท่านยังฝากอนุสรณ์ความดีคำสอนแล้วก็เสนาสนะที่ท่านได้สร้าง ให้เราได้กราบได้ไหว้ให้เราได้มาศึกษาให้เราได้มาทำบุญ
อ๋อเป็น พระราชทานเพลิงศพนะครับตรงนี้เอา
แล้วก็ตอนนั้นพระอาจารย์สถาพรอภิปัญโยเจ้าวัดองค์ปัจจุบันก็มาสานต่อในการสร้างสิ่งต่างๆก็ในวันนี้เนาะในเบื้องต้น
อุโบสถครับ
ท่านอาจารย์พระมหานายพรวันนี้ท่านบูชาพระไตรได้ยังอาจารย์ บูชาแล้วครับ
วัดสวยนะครับน่าอยู่มากครับ
ถามอะไรบูชาแล้วครับนะครับ ท่านบูชาตั้งแต่ปี
นี่เป็น
5 กันว่า
ไหทองคำพาโชคนะครับ
ก็ใน นี้ก็เป็นสถานที่ที่
เป็นการร่วมทำบุญกับทางวัดเป็นนะครับ
ท่านได้นำพาทีมงาน
ตรงนี้ขยับออกมาด้านนอก
ได้ประดับประดาตกแต่ง ไปสถานที่ให้เกิดความงดงาม ในสมฐานะ ของหลวงพ่อท่าน นี่ท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถด้านนี้หลายๆด้านด้วยกัน
สวยงามเลยครับ วัดนายูครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้
บรรยากาศดีครับ
ครับ
พอเฮายางมาทางนี้ก็เลี้ยวซ้ายออกไปก็เป็นโรงเรียนนะครับ
การตกแต่งหรือว่าแต่งพิเศษของ กราปู ก็มีทีมงานที่ร่วมด้วยช่วยกันมาโดยตลอด ต้องกราบขอบคุณท่าน
ตัวนี้เป็นเขตธรรมสังเวชนะครับ
ได้ มาในการเตรียมงานเป็นเวลา
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับ
ซึ่งตั้งแต่การคิดการวางรูปแบบของการจัดสถาน
โอ้คุณพี่ได้เสื้อ
นะครับ
ที่
ลงไปฟังนี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับสถานที่ตั้งทำการแสดงของเขาครับ
แล้วเนาะ เอาจนได้เลยเสื้อเนี่ย ใส่ไม่ได้ตัวเล็กใช่ไหม
ถ้าในครั้งพุทธกาลก็เป็นเอตทัคคะผู้มีความสามารถ
ถือว่าบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง
มาครับพี่น้องครับตอนนี้นะฮะ
ในหลาย ๆด้านด้วยกัน นี่ก็เจริญพรเด้อไม่รู้ว่ารถจากทางไหนก็เจริญพรต้อนรับไว้ก่อนเนาะ
ทีมงานเราก็เตรียมงานเสื้อนะฮะ จะมีผู้ก็มีตู้นะครับตู้เสื้อผ้ากับ
ได้มาบูชาพระไตรนะไม่ว่าเป็นคณะของคุณหมอ
ตอนแรกบอกว่าจะเข้ามาซอยนี้นะครับ แต่บอลไม่ได้เข้า บอลไปเข้าอีกซอยหนึ่งนะครับกว้างกว่าครับ
หรือส่วนใดส่วนหนึ่งที่มาร่วม
ทางสะดวกกว่าครับ
ในการ เรียกว่า
เนี่ยตรงออกไปนี่ก็เป็น
อำนวยความสะดวก
ทาง เลี้ยวซ้ายไปจะเป็น
หรือถ้าเป็นในการแพทย์ก็ดีอสมก็ดีก็ต้องอนุโมทนา
อำเภอปางกูนะครับ
แล้วก็ต้อนรับญาติโยมทุกคนทุกท่านในการที่ จะได้ มาร่วมในการบูชาพระไตร เพื่อที่จะได้ทอดถวายให้กับหลวงพ่อท่าน ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงอากาศบางคนบางท่านก็รอในช่วงเวลา
ครับบอลพามาชม ด้านหน้าวัดนะครับ
อาตมาก็จะรอในช่วงเวลาเหมือนกันอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันจะได้ให้ญาติโยมได้ เปิดเป็น ประวัติหลวงพ่อตั้งแต่เป็นสามเณรหรือการ บรรพชาอุปสมบท ในการศึกษา
ทางเขาจะมีสองทางนะครับ
สร้างวัดสร้างอารามกันมาอย่างไร
ที่ เห็นเลยนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็
เราจึง
ตรงเขามาเขาวัด
พูดคุยชักชวน
ฝั่งพุ่นก็จะเป็น
โยมท่าน
เขาด้านหน้าวัดอีกข้างหนึ่งนะครับจะเป็นทางพุ่นจะดีกว่านะครับทางนี้ค่อนข้างจะแคบครับ
ได้
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ